แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระอึ อึ อ่านว่า สระอึ กึ อ่านว่า กออึ กึ ผึ อ่านว่า ผออึ ผึ รึ อ่านว่า รออึ รึ จึ อ่านว่า จออึ จึ ดึ อ่านว่า ดออึ ดึ ตึ อ่านว่า ตออึ ตึ บึ อ่านว่า บออึ บึ ปึ อ่านว่า ปออึ ปึ ขึ อ่านว่า ขออึ ขึ ถึ อ่านว่า ถออึ ถึ ฝึ อ่านว่า ฝออึ ฝึ สึ อ่านว่า สออึ สึ หึ อ่านว่า หออึ หึ คึ อ่านว่า คออึ คึ งึ อ่านว่า งออึ งึ ชึ อ่านว่า ชออึ ชึ ซึ อ่านว่า ซออึ ซึ ทึ อ่านว่า ทออึ ทึ นึ อ่านว่า นออึ นึ พึ อ่านว่า พออึ พึ มึ อ่านว่า มออึ มึ ยึ อ่านว่า ยออึ ยึ ลึ อ่านว่า ลออึ ลึ วึ อ่านว่า วออึ วึ ตออาตา รออึ รึ ตารึ มออามา รออึ รึ มารึ หออึ หึ หออึ หึ หึ หึ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ